สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมษทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ดวงชะตาด้านความรักของเดือนมกราคมปี หกสี่ นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายสักนิดนึงนะคะ เป็นความรักสีเทาๆ มีความต้องการไม่รู้จบได้ ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะคะ ท่านที่มีความรักนะคะ ท่านจะไปพบกับความรัก แล้วจะมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งแบบถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็แล้วแต่นะคะ จะนำพาความปวดหัวไหมท่านนะ เพราะว่าแรงพิศวาสแรงความรักมันจะดึงดูดเรา เราอาจจะทำผิดไปโดยไม่รู้ตัวหรือไปยุ่งกับคนที่มีครอบครัวหรือตัวเราเองมีครอบครัวแล้วต้องการความรักมากอีกนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังด้วยเรื่องความรักมันจะทำให้ปวดหัว มันจะทำให้วุ่นวายนะคะ คนโสด ก็ต้องระงับ เขาเรียกว่าระงับอารมณ์ระมัด ระงับแรงพิศวาสเอาไว้ให้อยู่บนความถูกต้องนะคะ ขอให้ท่านนะคะอยู่ในศีลในธรรมที่ดี นะ เพราะว่าความรักช่วงนี้มันวุ่นวายนะคะ ทำให้ท่านเครียด และบางทีนะคะ เราทำงานเหนื่อยมาแล้วอะ ความรักแล้วก็เรื่องปัญหาครอบครัวณตอนนี้นะคะ จะ ปวดหัวมากกว่าทำงานเสียอีก อันนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ จะเลือกอะ ถ้ามีเกณฑ์ต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่ง ขอให้เลือกในข้างที่ถูกต้อง แล้วก็อยู่ในศีลในธรรมนะคะลูกนะ แล้วก็อีกสี่ถ้วยใบนี้นะคะ ก็เป็นด้านความรัก เขาบอกว่าเป็นความรักที่ไม่ได้ดั่งใจ ตัวคุณเองนะคะ รู้สึกว่าจะมีใจให้เขา ประมาณ เจ็ดสิบ แต่เขามีใจให้คุณประมาณ สามสิบ เพราะฉะนั้นการคาดหวังเนาะอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะ เราให้ไปแล้วเรามีหน้าที่ให้ ส่วนเขาจะรับหรือไม่รับนั้นก็อยู่ที่เขานะคะ แต่ถ้ามันเหนื่อยแล้วก็ให้เราถอยกลับมาดีกว่านะ ช่วงนี้นะคะ ภาวะอารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะ บางทีคนที่คุณรักอ่ะ เขาก็ไม่รักคุณ แต่คนที่เขามารักคุณ คุณก็ไม่รักเขา มันก็จะกลับกันอย่างนี้นะคะ ความรักประมาณนี้นะ ทำให้เรารู้สึกเบื่อแล้วก็ เหนื่อยหน่ายคนรอบข้างเราด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษนะคะ ด้านความรักในเดือนมกราคมนี้ขอให้สมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ